สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Nerd Rage Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาให้เอ่อ จี เอ็ม นะครับ Game Master มาแนะนำเกมใหม่ของเรานะครับ ที่เรียกว่า soulforge นะครับ soulforge fusion อ่าเป็นเกมนะครับที่เอ่อคนสร้างเนี่ยมาจากอะไรนะ Richard Garfield
ใช่ริชาร์ดกาฟิล
ไอแมวส้มๆมานะ
ไม่ใช่นั่นมันกาฟิลแมวอ้วน
อ๋อไม่ใช่ อ๋อครับครับครับ
ริชาร์ดกาฟิลคือคนที่เป็นคนดีไซน์เกม Magic the Gathering ครับ
เชดเกมการ์ด
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็ออกเกมใหม่มาเหมือนกันชื่อว่า SolForge
พี่เอครับ อยากให้พี่เอช่วยแนะนำนิดนึงว่า soulforge คืออะไรครับผม
SolForge เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับมันเป็นเกม Kickstarter หรือเกมที่เรียกว่าเกมระดมทุน
อืม
นะครับคราวนี้เมื่อประมาณปีที่แล้ว หลังจากที่ระดมทุนเสร็จ
อืม
SolForge ก็ได้มีการจัดแล้วก็จัดส่งให้ผู้ที่ระดมทุนทั้งหมดไปแล้วคราวนี้มันก็ออกมาเป็น First Print ครับ นี่คือรุ่นแรกเลย edition แรกที่เป็น First Print แล้วมีขายตามร้านนะครับ
อืม
โดยที่ลักษณะของ SolForge เนี่ยความพิเศษของมันเลยคือ deck มันจะเป็น unique deck ครับ หมายความว่าเราจะมี deck ให้เล่นเนี่ยเป็นแสนแสน deck เปิดยังไงก็ตาม
เป็นแสนๆเด็กเลย
deck มันจะไม่ซ้ำกันครับ
อื
นี่คือความเจ๋งของมัน
ม
เพราะนั้นหมายความว่าต่อให้เติร์กไปแข่งที่ร้านไหนก็ตามเติร์กจะไม่มีทางรู้เลยว่า วันนี้เติร์กจะเจอ meta อะไรบ้าง
ไอ้ยา
นี่คือความที่รู้สึกเลยว่าแบบโคตรเจ๋งมาก
ว้าว ก็ดีนะไม่ต้องคิดเยอะ ก็ซื้อมาแกะเล่นได้เลย
ใช่ใช่ มันเป็นเกมที่เล่นง่าย แต่ว่าวิธีการเล่นมันก็เหมือนว่าคือเราแกะกล่องหนึ่งมามันจะมีอยู่สี่ deck นะครับ หรือเขาเรียกว่าสี่
ครับ
faction นะครับ โดยที่เราก็เอาสอง faction เนี่ยสองสีเนี่ยมารวมกันสร้างเป็น deck ใหม่ขึ้นมาหนึ่ง deck
อ่า
เพราะนั้นคือหลักๆเลยคือ มันจะเป็นการทำ combo ระหว่าง deck กับอีก deck หนึ่งเอ่อเราจะมาคุยกันว่าการ์ดมันมีอะไรบ้างนะครับชนิดของการ์ด
ครับผม
อย่างแรกเลยก็คือเราจะมีแค่ creature นะครับ creature ก็เหมือนกับเป็น monster ของเราที่เราไปใช้สู้หรือทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้าม
อ่า โอเคครับผม
นะครับ และอย่างที่ สอง ก็คือ spell ครับ spell ก็คือมีหน้าที่ที่ร่ายออกไปนะครับ เป็นเวทโจมตีเวทเสริมพลังเวทเพิ่มเลือดอะไร ร่ายเสร็จก็จบครับ
อืม
คราวนี้การ์ดมันไม่เยอะครับ มันมีแค่ สอง อย่างเท่านั้นเองมีแค่ creature spell
อืม
แต่ว่าเกม SolForge อย่างหนึ่งคือเวลาเล่นนะครับ มันเล่นใน turn ของเราเอง เพราะนั้นมันจะเหมือนเป็นเกม turn based คือแบบว่า turn ใครคนนั้นก็เล่นนะครับพอจบ turn เราอีกคนนึงเขาก็เล่นของเขาไป จะไม่มีการเข้าไปแทรกใน turn ของคนอื่น
อ๋อ มันไม่มี interact ระหว่างกันใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับแต่ว่าใน
อ๋อ
turn เราต้องทำอะไรให้จบเท่านั้นเอง Forgeborn ก็คือแม่ทัพของ deck เราอย่างที่บอกครับทุกครั้งที่เราจะเล่นเราจะต้องเลือก
ครับ
Forgeborn มาหนึ่งตัว
ครับผม
นะครับ Forgeborn เนี่ยก็จะมีความสามารถอยู่ก็คือเลเวลที่สองเลเวลสามเลเวลสี่นะครับ วิธีการใช้ความสามารถของ Forgeborn ให้ดูที่ Circle เป็นหลัก เดี๋ยวอธิบาย Circle เพิ่มอีกที
Circle คืออะไรฟูเริ่มงงละ Circle คืออะไร
<laughs> Circle อ่าโอเคนั้นกลับไปที่อธิบายที่ Circle เกมของ SolForge เนี่ยหลักการเล่นก็คือเราจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ Circle นะครับ
ครับ
สี่ Circle เราเรียกกันว่า สี่ รอบ สี่ รอบหมายความว่าไงก็คือทุกๆ Circle เนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกว่า level Forgeborn เราเป็นที่เลเวลอะไรแล้ว อย่าง Circle ที่หนึ่งเนี่ย Forgeborn จะยังไม่มีเลเวลนะครับ Forgeborn ยังมุ้งมิ้งอยู่ยังไม่ทำอะไรได้มากนะครับพอ
มุ้งมิ้งโอเค
Circle ที่สอง Forgeborn เราก็จะอัปเกรดเป็นเลเวลสองเหมือนกันแปลว่า Forgeborn เราจะสามารถใช้ท่าของเลเวลสองได้แล้ว
อืม
พอเราเข้า Circle ที่สาม Forgeborn ก็ใช้ท่าของเลเวลที่สามได้แต่ Forgeborn จะไม่กลับไปใช้ท่าเดิมนะครับ
อ่า
พอเราเลิกกันแล้วเราก็ไม่กลับไปครับ
โอ้
แล้วก็เลเวลสุดท้ายครับก็คือเลเวลที่สี่นะครับ Force Boy ก็สามารถใช้ท่าที่เลเวลที่ สี่ ได้ คราวนี้ในหนึ่ง circle มันจะมีอยู่ทั้งหมด สาม turn สาม turn คืออะไรก็คือในหนึ่ง turn เนี่ยมันจะมีให้เราเล่นอยู่คนละสอง action นะครับสอง action ก็คือสมมุติพี่เล่นก่อน action ที่หนึ่ง
ครับ
นะครับเราก็จะข้ามไปผลัดให้เติร์กเล่นอีก action ที่หนึ่ง
ครับ
นะครับพอจบเติร์กเล่น action ที่หนึ่งเสร็จก็กลับมาที่พี่เล่น action ที่สอง
ครับ
แล้วก็กลับไปที่เติร์ก action ที่สอง
ครับ
หลังจากจบ action ทั้งคู่นะครับผมสิ่งที่จะทำต่อมาก็คือเราจะมา combat กันเลย
อ๋อมาครับตี
ใช่ครับ
อืม
การ์ดต่อมาคือการ์ดที่เรียกว่า Force ครับ ลักษณะของ Force คือจะมี สอง ด้านก็คือมี Force สว่างและ Force มืด
อ๋อ May the Force be with you
May the Force be with you.
Yes
Star Wars นี่ไง
ตูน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 
อ่ะต่อครับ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 
โอเคครับ Force Force สว่างเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเวลาเราร่าย creature มาเนี่ย creature ของเราจะยืนอยู่แถวหน้า ลักษณะของการเล่นก็คือถ้า Force เนี่ยเราจะถูกวางไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือตำแหน่งของวาง Force card พอเราเวลาเราเล่น creature ลงมาปุ๊บ creature เราจะยืนที่แถวหน้าทั้งหมด หมายความว่า creature ของเราเนี่ยพร้อมแล้วที่จะปะทะบุกเข้าไปในฝั่งตรงข้าม
อืม
แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ Force ของเราเป็นฝั่งมืด creature ของเราเนี่ยก็จะลงมายืนอยู่ที่แถวหลัง เพราะฉะนั้นหมายความว่าคนที่อยู่ Force มืดเนี่ยคนนั้นจะเล่นเป็นเกมรับในรอบนี้
อ๋อ
เราจะผลัดกันครับ คือคนหนึ่ง Force สว่างอีกคนหนึ่งจะ Force มืด พอจบ turn ปุ๊บ Force ก็จะสลับกัน อีกฝั่งหนึ่งก็จะมืดอ่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะมืด อีกฝั่งหนึ่งก็จะสว่าง
ครับผม
คราวนี้ creature ที่เรายืนแถวหลังอะครับที่อยู่ใน Force มืดเนี่ย พอมันสว่างปุ๊บมันจะเดินขึ้นมาข้างหน้าพร้อมบุก
อ๋อ
ส่วนตัวที่ยืนข้างหน้าของฝั่งตรงข้ามอะครับไม่ต้องถอยลงนะครับ ขึ้นแล้วขึ้นเลย โอเค คราวนี้เราจะมาคุยเรื่องของเลเวลนะครับ ตัว SoulForge เนี่ยจุดเด่นของมันคือการอัปเกรดการ์ดนะครับ
อืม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 
อัปเกรดนี่หมายความว่าไง ให้วิธีดูที่มุมตรงนี้ครับ ตรงนี้จะมีเลเวลหนึ่ง สอง สาม นะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราเล่นการ์ดเลเวลหนึ่งไป พอเราใช้การ์ดใบนี้ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะต้องเอาการ์ดที่เป็นเลเวลสองที่อยู่ในกองกองอัปเกรดการ์ดเนี่ย
ครับ
โยนทิ้งลงไปที่ discard pile ครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าพอเมื่อใดก็ตามที่จบ circle เนี่ย เราจะทำการ redeck โดยการเอาอัปเกรดอ่า
ครับ
discard pile กับตัว deck เก่าเนี่ยการ์ดที่ไม่ได้เล่นทั้งหมดมา shuffle รวมกัน จากนั้นมันจะเกิดเป็น
อืม
deck ใหม่ที่ได้รับการอัปเกรดแล้ว เพราะฉะนั้นยิ่งเราใช้การ์ดใบไหนมากๆ
อืม
การพัฒนาของการ์ดใบนั้นก็จะถูกพัฒนาให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ สมมุติเราใช้ใบนี้ตอนเลเวลหนึ่งขึ้นไปเลเวลสองแล้ว
อืม
พอเราใช้ใบนี้ต่อมันก็จะขึ้นไปเลเวลสามครับ แต่สูงสุดจะแค่เลเวลสามเท่านั้นจะไม่มีเกินไปกว่านี้
อืม อืม
คราวนี้เหมือนกันครับ ฝั่ง spell มีฝั่ง creature ก็มีเหมือนกัน ตัว creature ของเราก็มีเหมือนกันครับสอง สามเลเวล เมื่อเราเล่น creature ลงไปยืนในสนามแล้วนะครับ สมมติเราลง creature ไปในสนามแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็หาการ์ดครับที่เป็นเลเวลสองของ creature ตัวนั้น โยนลงไปที่ discard pile ครับ ก็คือการอัปเกรด creature เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นพอจบในหนึ่ง circle เราก็จะเอาการ์ดใน discard pile กับใน deck มา shuffle รวมกันครับ แล้วก็เกิดเป็น deck ใหม่ที่พัฒนาแล้ว โอเคคราวนี้เรามาดูบนบอร์ดก่อนว่าบนบอร์ดเนี่ยเราจะเห็น playmat ตัวนี้อยู่นะครับ นี่คือเป็น playmat ของ SolForge เลย
ครับผม
นะครับ คราวนี้มันก็จะมีเป็นช่องต่างๆ อย่างช่องแรกช่องนี้นะครับ อันนี้คือจะเป็นช่องที่เราจะวางตำแหน่งของสิ่งที่เราเรียกว่า Forgeborn นะครับ หรือว่าแม่ทัพของ deck เรานั่นเองนะครับ ช่องทางซ้ายบนตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะมีหน้าที่ไว้วาง Forge ครับ
เปิดไฟ
ใช่ เพื่อรู้ว่าเกมนี้ใครเป็นคนบุก ใครเป็นคนรับนะครับ ถัดลงมาตรงช่องนี้ สอง อันนี้จะเรียกว่า upgrade card สิ่งที่เราทำก็คือให้เอา upgrade card ก็คือการ์ดเลเวลสองนะครับกับการ์ดเลเวลสามของสีที่เราจะเล่นมาวางไว้ที่บริเวณนี้ครับ ต่อมาคือช่องนี้ครับจะเป็นช่องที่สำหรับวาง deck ครับ ก็คือสิ่งที่เราทำก็คือเราเอา
Library
deck ก็คือเอาทั้งสองสีที่เป็นเลเวลหนึ่งครับ คือการ์ดของสีเขียวเลเวลหนึ่งทั้งหมดกับการ์ดของสีม่วงเลเวลหนึ่งทั้งหมดมาแล้ว shuffle รวมกัน จากนั้นก็มาวางที่ตรงนี้ครับ อันนี้คือบริเวณ deck เรา
ครับ
นะครับโอเค คราวนี้พอเวลาเราเล่นนะครับ เริ่มเกมมาเราจะจั่วการ์ดคนละห้าใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค สมมติคราวนี้ผมลองเล่น creature ตัวนี้ครับ Forge ผมสว่างผมลง creature ตัวนี้ไปครับ ตัวนี้ชื่อ Arrogant Polymorpher นี่โอเคครับ พอผมลงตัวนี้ไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมจะต้องหา Arrogant Polymorpher
อะไรนะ
level สอง
ชื่ออะไรขออีกทีเลย
Arrogant เอ้า Arrogant Polymorpher level สองเนี่ยโยนลงไปตรงนี้เรียกว่าตำแหน่ง
อโลแกน
discard pile นะครับลงไปตรงนี้
ครับ ลงหลุม
ใช่โยนลงหลุมนั่นเอง
โอเค
นะครับ เพราะว่านี่คือการอัปเกรดละ
ครับผม
นะครับ จากนั้นก็คือ action ผมจะหมดก็จะเป็นฝั่งตรงข้าม
ครับ
คราวนี้สมมติฝั่งตรงข้ามเล่นเสร็จแล้ว
ครับ
กลับมาที่ action ที่ สอง ของผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ รอบนี้ผมจะร่าย spell
อ่า
นะครับ คราวนี้ผมลองร่าย spell นี้ pay up to whiff minion minion คืออะไรครับ minion คือโทเค็นครับของเกมนี้ โดยที่ minion เนี่ยเขาจะมีการบอกอยู่ว่า minion ชื่ออะไร whiff เราก็ดูแล้วว่า
อ่า
whiff
อ๋อ
ตรงตัว คราวนี้ใบนี้มันบอกว่าเวลาเล่นก็คือผมจะได้ minion มา สอง ตัว ผมก็เลือกวางได้เลยครับว่าอยากจะวางตรงบริเวณไหน
อ๋อ
จากนั้น
โอ้
การ์ด spell ที่ผมใช้ มันจะไปสิ่งที่เรียกว่า banish pile หรือว่ากอง exile นั่นเอง อะไรก็ตามที่เล่นแล้วมันจะไม่กลับมา มันจะไปที่กอง exile ครับ เหมือนเดิมครับ เล่นอะไรก็ตามอัปเกรดใบนั้นด้วย ผมเล่น spell ใบนี้ไป ผมก็ทำการอัปเกรดขึ้นไปเลเวลสองครับ โยนไปที่ discard pile
อื ม
จากนั้นครับผม
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงขอถามแต่ action ที่สองเนี่ยเราสามารถไล่ creature แทนได้ไหมหรือต้องเล่น spell เท่านั้น
ได้ เราจะเล่นอะไรก็ได้ จะเล่น creature หรือ
อ๋อ
spell ก็ได้
คือสมมติ action หนึ่งเราเล่น spell ก็ได้สองก็ต่อก็ได้เหมือนกันถูกไหมครับ
ก็ได้ สองค่อย creature ก็ได้ หรือจะเป็น turn หนึ่ง action หนึ่ง spell action สอง spell ก็ได้
อ๋อโอเคโอเค
เล่นอะไรก็ได้ครับ เกมนี้ไม่มีค่าร่ายอย่างที่เรารู้กัน
อ๋อแล้วถ้าเกิดเราไปเล่นได้ไหม
อะไรนะ
เราถ้าเราเราไม่เราไม่ไล่ได้ไหมครับหมายถึงว่า
ได้ครับถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากร่าย
ผ่านเลยก็ได้
เราสามารถ discard บนมือแล้วอัปเกรดได้
อ๋อโอเคโอเค
บางทีเนี่ย creature เราอาจจะเต็มบอร์ด
อือฮึอือฮึ
แล้วปรากฏว่าเราจั่วได้ creature เราไม่รู้ว่าจังหวะนี้จะลง creature ไปเพื่ออะไร เพราะว่าตัวบุกเราครบแล้ว
อ่าฮะ
เราก็จะ discard ใบนั้นเพื่ออัปเกรดแทนได้
อ๋อแล้วอย่างอย่างกรณีที่ว่าเรามี creature อยู่อยู่ช่องนี้อยู่แล้วอะครับเราสามารถเอาโทเค็นอะมาเกิดช่องนี้ได้ไหม
ครับ ไม่ได้ครับ
มองมันมาครับต้องอยู่นี่ให้เต็มให้ให้ให้เต็ม
อ่ามันไม่ได้บังคับว่าต้องอยู่ให้เต็ม แต่ว่าเมื่อใดก็ตามครับหนึ่งเลนเนี่ย เราเรียกว่าตรงนี้ว่าเลนแล้วกันนะครับ
ครับ
หนึ่งเลนเนี่ยมันจะมี creature ได้แค่เพียงตัวเดียว
อ๋อ
ถ้าเราจะเอา creature สักตัวหนึ่งไปทับที่เลนนั้น มันจะเรียกว่าการ replace replace ก็คือเอา creature ตัวนี้ไปทับเลย ส่วนตัวนี้มันก็จะต้องเอาออกไปจากเกม
อ๋อเข้าใจแล้ว
เราจะแทนที่เขาไปเลยครับ
อืม
คราวนี้เวลาการสู้การทำ combat กันครับ วิธีการทำ combat ก็คือให้ดูที่เลนใดเลนหนึ่งครับ สมมติเลนเลนขวาสุดเนี่ย ฝั่งตรงข้ามไม่มี creature ที่สามารถบล็อกได้แต่ว่าเลนนี้จะวิ่งเข้าไปทำ
อือฮึ
damage เลยทันที
อ๋อเข้าใจแล้ว มีหน้าล่ะมันถึงแบบห้าสิบ life ใช่ป่ะเพราะอย่างตัวเนี้ยคือตีเก้าถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ถ้าเขาไม่บล็อกก็ตีแรงมากเลยนะ
โอ้
เกมมันไม่ได้น้อย
สมมติอย่างตัวเนี้ยตีปุ๊บฝั่งนู้นไม่มีอะไรบล็อกเลยก็โดนไปเก้าสิบเอ็ดสิบสาม damage เลยเหรอ
ใช่
โอ้มีหน้าล่ะเออห้าสิบ
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องวางแผนกันดีๆในรอบต่อรอบครับ
ห้าสิบ life ก็ไม่ไม่ไม่เยอะนะเนี่ย
ไม่เยอะไม่เยอะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วเวลาการทำ damage มันดูยังไง
ครับ
นะครับ เรามาดูแต่ละช่องของการ์ดดีกว่า ช่องแรกนะครับคือพลังโจมตี พลังโจมตีอยู่ที่ เก้า นะครับ เลือดอยู่ที่ สอง พลังป้องกันของเกมนี้จะเป็นรูปลักษณะคือโล่นะครับ ส่วนมากมันอยู่เป็นความสามารถด้านล่างคือ ability นะครับโอเค
ครับ
คราวนี้เราจะมาคุยกันต่อคือเรื่องของการทำ damage นะครับ คราวนี้เวลาการสู้กันก็คือ เอาหน้าเราไปลบหลังเขาและหน้าเขาไปลบหลังเรา
อืม อ่า
ไม่มีอะไรยาก
damage ไม่เข้า damage ไม่เข้า
ไม่ damage ไม่เข้า
อ๋อ
damage จะเข้าคือมันจะมีพวกความสามารถต่างๆอีกที
แล้วเราเลือกไม่บล็อกได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เอามันตีกันเองเลย
บังคับอยู่เลนไหนคือเลนนั้นต้องบล็อก เพราะนั้นแปลว่าคุณลงไปเลนนั้นคุณตั้งใจจะไปบล็อกเขาอยู่แล้วครับ ถ้าคุณไม่อยากบล็อกคุณก็ลงแค่เลนอื่น
อ๋อ
แล้วปล่อยเขาตีเข้าไปแค่นั้นเอง
สมมติถ้าเกิดผมลงอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วพี่ลงฝั่งเนี้ยแล้ว turn ของผมต่อมาผมสามารถเลื่อนช่องได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เอา fix เลย
fix เลยนอกจากตัวนั้นมีความสามารถเช่น
อ๋อ
mobility
อ๋อ
mobility มันคือแบบสามารถ tap เพื่อเดินไปเลนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
คราวนี้ถัดมาเรื่องของการใช้ ability ของตัว Forgeborn นะครับ Forgeborn เนี่ยจะใช้ความสามารถได้ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าจบ Circle หนึ่งนะครับ พอขึ้น Circle ที่ สอง พวก Forgeborn จะใช้ใช้ความสามารถได้แล้ว คราวนี้พอจบ Circle ที่ สอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ สมมุติตรงนี้คือ discard pile เรา
ครับ
นะครับ แล้วนี่ก็คือ deck ที่เหลืออยู่
ครับ
ให้เราทำการเอา discard pile ทั้งหมดที่เราได้อัปเกรดการ์ดมา
ครับ
กับ deck เนี่ย shuffle รวมกันเพราะฉะนั้นมันจะเกิดขึ้นเป็น
ครับ
deck ใหม่มาในตอนที่เราอยู่ circle ที่ สอง deck เราจะมีเลเวลสองโผล่เข้ามาใน
อืม
deck แล้ว
อ่า
deck มันจะได้รับการพัฒนาแล้ว คราวนี้ Forgeborn เราก็จะใช้ความสามารถได้
ครับ
วิธีการใช้ความสามารถ Forgeborn ครับ Forgeborn ใช้ได้ครั้งเดียวต่อหนึ่ง circle นะครับ หมายความว่าใน สาม turn อะที่เราเล่นอยู่เนี่ยเราจะใช้ตอนไหนก็ได้
มัน มันมีอะไรมา track ไหมฮะแบบลูกเต๋าเลยมาวางว่า
เรา tap ใช้เลยครับ
ไม่ไม่ track ว่ามันเป็นเลเวลสองเลเวลสามแล้วอะมีไหม
อ๋อจริงๆเราจะวางเต๋ากันครับ
อ๋อ
ว่าตอนนี้คือ circle ที่หนึ่ง turn ที่สอง circle ที่สาม turn ที่หนึ่งอะไรเงี้ย
แต่ว่าเต๋ามันมีให้ในกล่องใช่ไหมฮะแต่ที่ Nerd Rage มีขายครับสามารถมาซื้อเต๋าที่
ไม่มีให้ครับ
Nerd Rage ได้นะครับ
very good อย่างตัวนี้มีความสามารถก็คือเวลา tap มันนะครับ ผมจะสามารถเล่น two Mirage Zombie Minion ได้ เราก็แค่หยิบ Mirage Zombie Minion
แถมได้ลูกมันเลยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ความสามารถมันแค่นี้เลย
เก่งจัง
สร้างลูก นี่แค่เลเวลสองนะ นี่เพิ่งท่าแรก
เก่งจังเลยอ่ะ
ๆนะ เราก็วางลูกไปได้เลยว่าอยากจะวางลูกตรงไหน
อ๋อ
แต่ว่า deck เนี้ยจากที่ผมดูหัวเนี่ยแปลว่าข้างในเนี่ยน่าจะเป็นของที่ support กับการเล่นซอมบี้
อ๋อ
เพราะตัวแม่มันอะตัว Forgeborn เนี่ยมันสร้างซอมบี้แล้ว อ่า feel ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
จนพอเราเล่นครบเนี่ย จบที่อ่า circle circle ที่สองเนี่ย มันจะขึ้น circle ที่ สาม เราก็จะทำการ untap Forgeborn เพื่อให้กลับไปใช้ความสามารถได้ใหม่ แต่อย่างที่ว่าก็คือ
อืม
Forgeborn จะไม่กลับไปใช้ความสามารถเดิม
ครับ
เขาก็ต้องใช้ความสามารถของอ่าตอนเลเวลสามเท่านั้นครับผม
แล้วตอนเรา combine deck เนี่ยเราเอาสีเดียวกัน combine ได้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ การ combine คือเราต้องเล่น
อ๋อ
faction ที่ตรงข้ามกัน คือจะไปแดงเขียวก็ได้ แดงฟ้าก็ได้ แดงดำแดงม่วงก็ได้ แต่ห้ามมาเป็นแดงแดงครับ
เพราะอะไรครับ
เออมันเป็นกฎของเกมเลยครับ ห้ามเล่น faction เดียวกัน
อ๋อ
เพราะเราลองคิดภาพว่าสมมุติถ้าเกิดเรามีเรามีตัวอย่างเงี้ยที่สร้างซอมบี้ได้ แล้วเราก็เปิดได้ตัวที่ทำให้สร้างซอมบี้ได้ต่อเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
deck มันก็ โอ พี ในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่าพอการที่มันข้ามสีเนี่ยผมมองว่าเราจะต้องไปคิด
อืม
combo ต่างหากอย่างอื่นมากกว่าที่มันให้เหมาะกับ deck เพราะอย่างตัวเนี้ย
อืม
มันบอกว่า minion นะมันบวกหน้าสีแปลว่าเราสามารถไปเล่นกับ
อืม
deck เขียวที่สร้าง minion ก็ได้
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ได้บวกแค่ minion ซอมบี้อย่างเดียวนะครับ มันบวก your minion ทุกตัวเลยพลังสี่
อ๋อเอาเพราะที่เป็น minion เหมือนกันใช่ไหมเอาเพราะว่าบวกหมดเลยโอ้
ใช่เพราะฉะนั้นอย่างวิปก็จะกลายเป็นหก เพราะนั่นคือเราก็ต้องมอง
ตีจบเลยนะเนี่ย
ใช่ เราต้องมอง concept ดีๆว่าเราจะไปเล่นกับอะไรครับ
อืมโอ้ดีจัง
คิด combo ใหม่ของเราขึ้นมาเอง นี่คือ SolForge โอเคครับ เกมนี้จะจบต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามเลือดหมดครับ ก็คือหมด ห้าสิบ life หรืออีกกรณีหนึ่งครับ ก็คือถ้าเราเล่นกันไปจนถึง circle ที่ สี่ แล้วยังไม่มีคนชนะ
อือฮึ
เกมมันยื้ออาจจะเจอ deck control นะครับผม
อือฮึอือฮึ
เราจะเข้า circle ที่ ห้า circle พิเศษ หรือว่าช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
Sudden Death นะ
อ่า sudden death โดยที่เราจะดูเลือดมาตรฐานกันเลยว่ามีเลือดอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
จากนั้นเลือดใครขยับก่อน นะครับ ดูว่าขยับขึ้นหรือขยับลง นะครับ สมมติถ้าเกิดทางผมเลือดขยับขึ้นผมชนะเลย หรือถ้าฝั่งตรงข้ามเลือดขยับลงแพ้เลยใช่
แพ้เลยโอ้
โดยที่ข้อดีของเกมนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ยถ้าผมการ์ดหายทำยังไงเนี่ยเพราะว่ามันมันเป็น
อืมอืมอืม
unique deck อะ แจ้งไปที่ทางนั้นได้ครับ โดยที่คุณ
ทางนั้นที่ใคร โอ จี ที
ไม่ใช่ แจ้งไปที่ทาง SolForge ได้ครับ SolForge Fusion เลยนะครับ Stone Base เลยนะครับ
อ๋อ
บริษัท Stone Base ก็คือบอกเขาเลยครับ โดยที่ว่าก่อนหน้านี้เวลาเราเปิดการ์ดทุกอันนะครับ เราจะต้องสแกน deck ของเรา
อ่าฮะ
นะครับ ว่า deck เนี่ยเป็น deck ของเราแล้ว อันนี้ใครสแกนผมตีมือเลยนะครับ ตอนตอนนี้มากดสแกนเนี่ยอย่าครับไม่สแกน
หลุดมือหลุดหลุดหลุด
เพราะฉะนั้นคือเวลาเราสแกน deck นี้ไปอะครับ deck เนี่ยจะเป็นชื่อของเราทันที แปลว่าไม่มีใครที่จะสามารถมาใช้ deck นี้เราได้แล้ว แล้วคราวนี้เวลาถ้าการ์ดไปไหนหายครับ
อืม
เราแจ้งที่ SolForge ปุ๊บอะเขาจะปริ้นใบนั้นส่งมาให้เราครับ ใบที่หายไป
ถ้าเราถ้าเราแจ้งว่าหายทางเด็กอะ
ก็คงทำได้แหละครับ ผมว่านะ
แค่อยากรู้เฉย
<laughs> ผมว่าก็คงทำได้แหละ เพราะมันเป็นคืออย่างที่บอกอะ deck มันเป็น unique เพราะนั่นคือแต่ละตัวเนี่ยความสามารถมันต้องตรงใน
ๆอือฮะ
deck เรา
ถ้ามันหายหลายๆรอบอะเขาจะว่าอะไรปะ
เขาก็เขาจะถามว่าคุณเอาไปทำอะไรครับ <laughs> อย่างหนึ่งที่ดูได้อีกอันนะครับ เราจะเห็นชื่อ deck ครับ อย่างตัวนี้ The Fifth โอ้โห ใครคิดชื่อครับเนี่ย โกเตสกูเลียเฮด
ช่างมันเถอะครับโอเค
ช่างมันนะโอเคคือคือชื่อมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
แล้วชื่อในการ์ด deck เราทั้งหมดข้างล่างก็จะเป็นชื่อเดียวให้ตรงกับตรงนี้
อ๋อเช็คอย่างนี้ได้เลย
ใช่ เพราะฉะนั้นคือสมมติถ้าเวลาเราไปแข่งกับคนอื่นปุ๊บ อยู่ดีๆ ลงใบอื่นมาปั๊บทำไมใบนั้นชื่อไม่ไม่ตรงวะ
อ๋อ
เอ้ยคุณอะไรเนี่ย อ่า หยิบคอมมันหยิบตัว
อ๋อ
Forceborn เข้ามาดูเลย ดูชื่อข้างล่างโอเคคุณไม่ตรงแปลว่าคุณโกง
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างมันต้องตรงกันครับ มันที่เป็นการเช็ค
อ๋อ
deck
อ๋อเพิ่งเห็นว่ามีเขียนว่า Alpha Deck Alpha Set ด้วยนะ
อ่า
อ๋อที่ Alpha เลยนะครับนี่เป็น first print เลยนะครับใคร
ใช่ครับ
สนใจต้องรีบเก็บเลยนะครับอย่าง Magic ปัจจุบัน Alpha ราคาแบบไม่ต้องพูดถึงอะ
ทะลุมิติเลยนะครับ
เออฮะมา <laughs> ราคาอะไรก็ไม่รู้โอเคครับ โอ้เอาละครับนั่นนี่ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับเกี่ยวกับเกม soulforge ครับขอบคุณพี่เอมากมากเลยนะครับที่มาแนะนำเกมเจ๋งๆแบบนี้ให้พวกเรารู้จักนะครับผมส่วนใครที่อยากสนใจอยากจะเล่นเอ่อ soulforge นะครับก็สามารถมาเล่นได้ที่ Nerd Rage ของเรานะครับผมหรือใครอยากจะซื้อกลับไปเล่นที่บ้าน Nerd Rage แล้วก็มีขายนะครับทุกตัวเลยนะครับ ยังไงก็อ้ออย่าลืมนะครับงานแข่งของ soulforge ก็จะมีที่ Nerd Rage เช่นกันนะครับยังไงก็ต้องเตรียมคอยอัปเดตเอานะครับผมสำหรับวันนี้ผมกับพี่เอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครัับ
บ